ช่วงนี้กางเกงค่อนข้างตึงๆแล้วค่ะอยากจะลดความอ้วนกันสักหน่อยเลยอ้อนคุณสามีให้ทำอาหารคลีนให้กินสักหน่อยค่ะนางก็จัดมาเลยจ้ะสุกี้โรบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะถึงจะเป็นอาหารคลีนนางก็ทำให้อร่อยได้เจ๊หมูอ้อนให้ทำกินบ่อยๆเลยนะแบบเนี้ยถ้าอยากดูแลไปดูนางที่ครัวกันเลยจ้าเริ่มจากนำพริกไทยเม็ดมาโขลกกันก่อนเลยค่ะโขลกไปเรื่อยๆให้ละเอียดดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยกระเทียมรากผักชี จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ จากนั้นนำหมูบดมาใส่ลงในชามผสม ตามด้วยแครอทซอยค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยเห็ดเข็มทอง ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็วุ้นเส้น อันนี้ตัดให้เป็นสั้นๆแล้วนะคะทุกคน แล้วนางก็จะนำสามเกลอที่ได้โขลกไว้เนี้ยตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันงา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม จากนั้นก็คลุกเคล้าขยำขยำขยำส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ อันนี้เป็นไส้ของเรานั่นเองค่ะ จะได้โอ้โหแน่นๆกลมกล่อมเลยเนาะ กินอร่อยอร่อยเลยจ้ะ มาห่อสุกี้โรกันเลยจ้ะ นำผักกาดที่ต้มสุกแล้วมาห่อได้เลยค่ะ นางก็จะค่อยๆห่อนะ เบาๆมือนะคะทุกคน เดี๋ยวผักกาดขาวจะฉีกเอาค่ะ สามีเจ๊หมูเนี่ยห่อแต่ละชิ้นได้สวยงามมากเลยค่ะ เจ๊หมูก็ปล่อยให้สามีห่อไปคนเดียวเลยนะ ห่อเสร็จแล้วก็นำไปเรียงในซึ้งเพื่อนึ่งต่อได้เลยค่ะ วันนี้จะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที นึ่งเสร็จแล้วก็เปิดฝาได้เลยจ้ะ แล้วนางก็รีบยกซึ้งไปพักไว้ แล้วก็ไปจัดจานมาให้เจ๊หมูเลยจ้ะ ดูสิทุกคน สุกี้โรชิ้นใหญ่ๆคำโตๆไส้แน่นๆ โอ้โห อวบอั่นมากเลยค่ะ ราดน้ำจิ้มลงไปเพิ่มความน่ากิน เห็นแล้วก็หิวมาก นางบอกว่าขอกินก่อนนะ แต่จะจิ้มกับไข่ก่อน ไข่เนี้ยสามารถกินดิบได้นะคะ ทุกคนลองเลือกดูดีๆ ก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เอาเข้าปากไปเลยสิคะ เต็มปากเต็มคำอวบแน่นมาก อร่อยกลมกล่อมนัวที่สุดเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ